กลับไปที่ Blippi Station ได้เวลาลุกขึ้นตาโกนเราจะไปเรียนรู้เล่นได้ Blippi
ว้าว ดูพวกเป็ดที่ลอยตัวอยู่ในบึงนั่นสิ ใช่เลยดีโบ ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เป็ดไม่จมน้ำฮึมฉันสงสัยว่าทำไมเป็ดถึงลอยน้ำ เป็นความคิดที่ดีไปถามพวกเขากันเถอะ ฉันต้องมีเท้าเป็ดแล้วก็ปีก ยืนยันเท้าเป็ด ปีก เปิด Blippi Station ย่อส่วนแล้วนะ Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว คุณเป็ดทางนี้ครับ คุณเป็ดน้อย ว้าว <laughs> คุณเป็ดยักษ์ จับให้แน่นนะดีโบ สวัสดี ผมชื่อบลิปปี้ครับ และนี่คือดีโบ
หวัดดีบลิปปี้กับดีโบ ฉันชื่อดีแคลน ยินดีต้อนรับสู่บึง มาว่ายน้ำกันเหรอ
อ้าวเรามาที่นี่เพราะอยากรู้ว่าคุณลอยตัวบนน้ำได้ยังไงนะครับ
ฉันไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยแฮะ โอ้ เป็ดอย่างพวกเราใช้เท้าด้วยละ อยากดูหรือเปล่า
เป็นความคิดที่ดีครับ ไปดูกันเลยฮึมเราเข้าไปใกล้ๆไม่ได้ ใช่เลย เรามีกล้องส่องทางไกลนี่นะ ว้าว
เธอคิดว่าไง
เท้าของคุณมีพังผืดด้วยครับ ดีโบพูดถูก แม้คุณจะหยุดเตะเท้า แต่ก็ยังลอยตัวได้อยู่
งั้นเท้าก็คงไม่ได้ช่วยให้ฉันลอยตัวได้ เอ้า ฉันมีความคิดแล้ว การลอยตัวอาจจะเกี่ยวกับขนของพวกเราก็ได้นะ เทอรี่ ให้บลิปปี้ดูใต้ขนของเธอหน่อยสิ
วู้ฮู้ มีช่องว่างอยู่ใต้ขนนี่นา และที่ขนก็ค่อนข้างเป็นมันด้วย
จ้าเอ๋ ร่างกายเราผลิตน้ำมันพิเศษที่ทำให้ขนไม่เปียก
ขนที่ไม่เปียกน้ำ ว้าว นั่นใช่ฟองหรือเปล่านะ
ฟองเหรอ มันช่วยอะไรล่ะ
อากาศไงครับ ในขนมีฟองอากาศลอยอยู่ มันลอยเหมือนลูกโป่งเลย
อ๋อ งั้นฟองอากาศช่วยให้เป็ดอย่างเราลอยตัวได้สินะ นี่เทอรี่ เรามีฟองอากาศลอยอยู่ข้างในขนด้วยละ
ใช่แล้วครับ และผมก็ได้คำตอบสำหรับคำถามของผมแล้ว เป็ดลอยน้ำได้ยังไง ขนเป็ดดักฟองอากาศไว้ และเนื่องจากอากาศจะลอยขึ้นจากน้ำ เป็ดจึงลอยได้ อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับดีแคลน ลาก่อนครับ ลอยต่อไปนะครับ
บายจ้าบลิปปี้